รายงานภารกิจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รอบเดือนมิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี วันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 เวลา 7:30 น.นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ บำเพ็ญพระราชกุศล และตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ทั้งนี้มี นายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีร่วมพิธีดังกล่าว ณ ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดห้องปฏิบัติการศาลจำลอง สุขอนันตธรรม ซึ่งเป็นโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ทางกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการจำลองสถานการณ์จริง โดยได้รับงบประมาณจากคุณวิบูลย์ สุขอนันตธรรม ทั้งนี้มี นายปฏิกรณ์คงพิพิธ อธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคหนึ่ง เป็นประธานในพิธี นายบัญชาชวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี กล่าวแสดงความยินดี ณ ห้องปฏิบัติการศาลจำลองสุขอนันตธรรม โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา มวกเหล็กวิทยา 53 ปี จากอดีตสู่ปัจจุบัน สร้างฝันการศึกษา จุดประกายออกแบบ เป้าหมายอนาคต เพื่อเป็นการระลึกถึงการก่อตั้งโรงเรียนมวกเหล็กวิทยา และเป็นการสืบสาน สร้างสรรค์วัฒนธรรมขององค์กร ณ หอประชุมมวกเหล็กร่วมใจ โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา วันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมการประกวดสุนทรพจน์ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม มหามงคล ในกลุ่มนักเรียนและเยาวชนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า เพื่อปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนและประชาชนเกิดความตระหนักรู้ถึงความสำคัญเกี่ยวกับสถาบันที่เป็นรากฐานของประเทศ ทั้งนี้มีนายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธีณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 วันพุธที่ 11 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการบริหารการจัดการศึกษา พร้อมทั้งมอบนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ภายใต้หลักการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ทั้งนี้มี นายเกษมประดับเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูให้การต้อนรับและรับนโยบายสู่การปฏิบัติณโรงเรียนหินกองวิทยาคม วันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริหารการศึกษา และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ทั้งนี้มีผู้บริหารการศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่มหน่วย บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในสังกัด เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมตะแบกนาชั้น 2 ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในการบริหารการจัดการศึกษา พร้อมทั้งมอบนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ภายใต้หลักการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ทั้งนี้มี ดร.ธนียา เทียนคำศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักเรียนให้การต้อนรับ และรับนโยบายสู่การปฏิบัติ ณ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ สระบุรี วันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 เวลา 10:30 น.นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมการประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จเยี่ยมชมบูธนิทรรศการ และพระราชทานรางวัลการประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ เขต กรุงเทพมหานคร และชมรม To be Number One ในงาน มหกรรมรวมพลสมาชิก To be Number One 2568 ทั้งนี้ หม่อมหลวงยุพดี สิริวัล เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One เป็นประธานการประชุมณห้องจูปิเตอร์ 67 อาคาร Impact Challenger ชั้น 1 เมืองทองธานี วันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมรับการตรวจราชการและติดตามประเมินผลตามนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 กรณีปกติ รอบที่ 2 2568 ทั้งนี้มี ดร.พิเชษฐ์ วันทอง ผู้ตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 1 จังหวัดสระบุรี ตรวจราชการและติดตามการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาของหน่วยการศึกษาในเขตตรวจราชการ พร้อมให้กำลังใจและรับฟังข้อปัญหาอุปสรรคต่างๆณห้องประชุมอาคารวิทยาบริการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 2 วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ การอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียนและการสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรี กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาดำเนินการ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียนและการสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ในการบริหารการจัดการศึกษา พร้อมทั้งมอบนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข ภายใต้หลักการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ณ โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม โรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา วันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ให้การต้อนรับรายงานข้อมูลการบริหารจัดการ และรับฟังข้อเสนอแนะ คณะกรรมการติดตามเพื่อพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เชิงประจักษ์ ทั้งนี้มีนางสาว สุทธิชรัตน์ คำสองศรีภักนนท์ รักษาการที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานคณะกรรมการ เพื่อติดตามความก้าวหน้าการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมสระบุรีวณิชชากร สพม.สระบุรี วันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการดำเนินการ ชุดที่ 66 ครั้งที่ 8 2568 เพื่อรับทราบและพิจารณาตามระเบียบวาระการประชุม ทั้งนี้มี นายสุรศักดิ์วาดเขียน ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระบุรี จำกัด เป็นประธานการประชุมณห้องประชุมทานตะวัน ชั้น 2 สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระบุรี จำกัด วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อแนะแนวและเตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อของนักเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ในการให้คำปรึกษาเพื่อนที่ปรึกษา YC ของโรงเรียน ทั้งนี้มีคณะผู้บริหารโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สระบุรี เข้าร่วมพิธีเปิด ครูและนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเข้าร่วมการอบรม ณ ห้องประชุมเพชรกุหลาบ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สระบุรี วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีงานแถลงข่าวการจัดแข่งขันกีฬาฟุตบอล จตุรมิตร ซึ่งโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม เป็นเจ้าภาพและสถานที่ที่ใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล จตุรมิตรสระบุรีครั้งที่ 4 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 ทั้งนี้มีผู้บริหารโรงเรียน ผู้สนับสนุนการแข่งขัน บริษัทห้างร้าน ประธานทีมฟุตบอล แขกผู้มีเกียรติ คณะครูนักเรียน และผู้สื่อข่าว เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ณ หอประชุมหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมงานแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอล สระบุรีคากินยูทคัพ 2025 ตามโครงการกีฬา เพื่อพัฒนาชาติไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2568 ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดสระบุรี ร่วมกับบริษัทคากินมีดไทยแลนด์ จำกัด ทั้งนี้มีนายบัญชาชาวรินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการแถลงข่าว และจับสลากแบ่งสายการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเยาวชน อายุไม่เกิน 15 ปี ณ ห้องประชุมพระพุทธบาทชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระบุรี วันอังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาเด็กสระบุรีปลอดภัย ลดอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มอบหมายให้ นายคงชนะ ปมาคเต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เป็นประธานพิธีเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการยกระดับประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุม 120 ปี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 นำโดยนายอดุล ภูปลื้ม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มอบหมายให้ นายตระการเกียรติ ปากสนอ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี เข้าร่วมพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาสมรรถนะการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ในการจัดการเรียนการสอนโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จังหวัดสระบุรี รุ่นที่ 1 ทั้งนี้มี ดร.พิจิตร พรหมจารี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 1 เป็นประธานณ ห้องประชุมลีลาวดีวิลล่า ลีลาวดีรีสอร์ท สระบุรี